เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รอด้วยอย่าเพิ่งยิงกันไม่ได้ เดี๋ยวตามไม่เดี๋ยวตามไม่โอเค ไม่ต้องห่วงเพื่อน โอเคเพื่อนผมซ้ำให้ ผมเป็นคนดีป่ะทุกคนผมซ้ำให้เขาด้วย นิสัยผมนี่ช่างดีจริงๆเลย ต้องขอบคุณผมนะเนี่ยที่ผมอุตส่าห์ซ้ำให้ ถ้าไม่ได้ผมนี่ลำบากแย่เลยเนี่ย สวัสดีครับอยู่กับผมปาโจนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับก็โจอยากจะขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับแล้วก็ลงคลิปช้ามากนะครับขอโทษทุกคนจริงๆนะครับผมก็นะครับตอนนี้ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนนะครับตอนนี้ผมอยู่บ้านใหม่นะครับแล้วก็อยู่ที่ห้องใหม่ด้วยอาจจะยังไม่ได้ทำคลิปรีวิวให้ทุกคนเห็นนะครับว่าบ้านใหม่เป็นยังไงห้องใหม่ของผมเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ผมจะรีบทำนะครับมันติดปัญหาอยู่2อย่างครับคือห้องผมเนี่ยมันยังไม่เสร็จ 100% แล้วก็บวกกับสระน้ำบ้านผมยังไม่เสร็จเหมือนกันนะครับเอาถามจริงๆว่าบ้านหลังนี้ล่าช้ามากกว่าจะเสร็จก็ทีแบบนานมากมันไปจบกับช่วงติดโควิดเนี่ยมันเลยแบบของเลยเข้าบ้านช้าอะไรอย่างงี้ด้วยไงทุกคน ก็ยังไม่เสร็จสักทีนะครับก็เดี๋ยวหากว่าทำอะไรเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวห้องให้ดูนะครับแล้วก็จะรีวิวบ้านให้ด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่สนับสนุนผมนะครับแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามีใครหลายๆคนลืมผมไปหรือยังนะครับเพราะว่าผมก็หายไปก็สักพักหนึ่งเหมือนกันอะหายไปนานเหมือนกันนะครับก็ลงคลิปช้าด้วยผมก็รู้ตัวเองนะว่าแบบลงคลิปช้ามากผมกลัวแบบทุกคนลืมผมด้วยนะครับทุกคนคงยังไม่ลืมผมหรอกเนาะ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมที่สนับสนุนกันมานะครับก็ที่โจมีวันนี้ได้ก็เพราะทุกคนเลยนะครับก็ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วยนะครับผมที่ติดตามกันและคอยเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณมากๆนะครับผมที่ผมมีบ้านมีรถได้ก็เพราะทุกคนเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับทุกคนก็เดี๋ยวไม่มีแล้วแหละก็เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันดีกว่าทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวหลังๆจะพยายามรีบลงคลิปบ่อยๆแล้วกันนะครับ ไปก่อนอื่นเลยนี่ชุดใหม่ครับทุกคนไม่รู้ว่าฝีมือจะเหมือนมาก่อนหรือเปล่าเพราะว่าหลังๆผมก็ไม่ค่อยได้จับ Free Fire เหมือนกันไม่รู้จะโหดเหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ยมาเฮ้ยโอ้โหทำไมมีคนใส่ชุดเหมือนผมเยอะจังวะอ๋อลืมไปชุดฟรีดีกว่าชุดนี้มันแจก3วันนะครับทุกคนก็ใครมา login ก็ได้เหมือนกันนะชุดเนี้ยชุดนี้เท่กว่าชุดเติมอีกอยากให้มีชุดนี้มาขายถาวรมากๆเลยถ้ามีถาวรที่ผมซื้อเลยนะชุดนี้แบบมันโก้ดีอ่ะมันดูแบบว่าโคตรเฟี้ยวอ่ะเอาตรงอยากให้มันมีถาวรมาขายอ่ะเท่ดี สังเกตได้เลยครับใครใส่ฟรีไอ้นี่บอกเฮ้ยว่าไงเพื่อนสายฟรีเหมือนกันไปลุยของเดียวอย่าเป็นแบบนั่นเนี่ยกูว่าแล้วกูอยากจะพูดเลยว่าอย่าแบบนี้นะ ถ้าผมวันนั้นนี่คือผมรวยอ่ะผมบอกให้ถ้าใครพนันกับผมอ่ะลงซ้ายมือเลยแล้วกันไปร้อนร้อนโดดไวเลยเอาวงฟ้าแล้วกันมีคนมาไหมเหมือนจะไม่มีนะครับเอ้ามีหนึ่งคนครับโอ้ไม่ใช่หนึ่งคนไม่ใช่คนเดียวละไม่ใช่คนเดียวละ เอาเป็นกระบอกนี้แล้วกันทอมสันไป เอ้ย Headshot ยังไงเอาว่าเอาว่าเอาว่ายังไงยังไงเจ็บนี่แล้วอ่ะ ยังไงต่อยนะชุบเพื่อนกูต่อยกูต่อยนะ ต่อยนะ เรียบร้อยรู้กันอยู่ว่าเล่นปืนอะไรตามสไตล์ของเรานะครับเราไม่เน้นฟาร์มเราเน้นวิ่งยิงเว้ยไปครับเอาแค่นี้แหละมีไหนก็เอานั้นน่ะสอยแบบประหยัดเอาขึ้นไปข้างบนเกาะเลยแล้วกันไหนก็ มีคนไปะเนี่ยส่องกันไม่มีครับน่าจะข้างบนแหละโอเคไปเลย เปิด skill วิ่งเลยไม่ทันใจลงกันนี่เป็นจุดยอดฮิตเลยล่ะรับประกันเลยต้องมีคนบ้างแหละสักคนสองคนหรือไม่มีเลย เงียบอย่างวะเฮ้ยเดี๋ยวมีคนเดียว โอ้โหกำลังจะดีดตัวเลย ผมขัดจังหวะเขาหรือเปล่าวะเนี่ยดูแบบเป็นพวกเสียมารยาทยังไงไม่รู้อะเขาบอกกูกำลังจะไปเลย จังหวะนี้ก็เอาละ เฮ้ยยิงไม่โดนนะ เฮ้ย มาดิครับ หมดแม็กอะกูบอกเลยจังหวะนี้ยังเหลือเพื่อนอยู่นะเรายังมีเพื่อนอยู่นี่เพื่อนเราอยู่ไหนคนสุดท้ายอะเมื่อกี้เหลือตัวเดียวนะแต่ผมไม่รู้ว่าตัวอยู่นั่งอยู่ไหนวะงั้นผมไม่ยังสนใจมันวะเอาเวลาที่เราตามหามันเนี่ยไปยิงอีกตัวหนึ่งดีกว่าเนี่ยผมว่าไปเมืองข้างหน้าน่าจะมีคนอีกจากที่ผมคาดการณ์นะเมืองข้างหน้าก็เป็นจุดที่น่าจะมีตี้หนึ่งอยู่แล้วอะหรือไม่ก็ไม่มีถ้าไม่มีก็ไปอีกสภาแล้วก็ค่ายกักตัวครับน่าจะมีขอหาที่นี่ก่อนแล้วกันแต่ที่นี่น่าจะมีนะเพราะว่ามันเป็นจุดที่แบบคนน่าจะลงบ่อยอยู่แล้วมันมีอยู่แค่ไม่กี่ที่ที่คนแบบชอบลงเดี๋ยวขึ้นหลังคาก่อนแล้วกัน ไม่มีว่ะกูโหนเป็นสไปเดอร์แมนนะกูโดนแมงมุมกัดไปดิเฮ้ยผมเจอคนละขวามือทุกคนผมได้ยินเสียงคนยิงปืนนั่นไงกำลังบวกกับตีอุ้ยสองตีเลยนะ ไม่ใช่เลสโซตกมาใส่หัวผมนะ ไม่เน้นยิงกูเน้นลาดก่อนเลย กูเน้นลาดก่อนขึ้นไปว่ากันเนี่ย ได้ที่สูงอ่ะ เฮ้ยเมาส์หลอน เมาแม่งกันหลอนจังเลย โอเคเนาะดีๆอย่างแรงแรงจ้ากิ๊กก็ไหนยิงวะอ๋อเห็นละ เห็นแล้วก็ไปครับ เป็นญาติกันด้วยยิงญาติไม่ลงอ่ะ เข้าหัว200มีร้องอ่ะกูบอกเลยเสียงรถใครวะ โอ้ยโอ้โห เจ็บโอ้โหมันไปดูแล้ว กูยิงใครวะ โอ้ หงุดหงิดตัวเองชิบหาย ต้องเอาแม่งให้ได้วะไม่งั้นแบบตายตามไม่หลับจริงตามเลยตามปิดเลยกูอะต้องเอามาให้ได้วะทุกคนไม่งั้นผมแบบคาใจมากอะเอาจริงแม่งแบบแม่งควรตายอะเอาจริงเมื่อกี้กูกัดฟันยิงเลยเนี่ยหายปลิวแอบเก่งแล้วเราอยู่แถวนี้แหละมีไม่กี่ที่ที่หลบได้อะจริงไม่จำเป็นต้องมาเสียเวลาอะไรตัวนี้ก็เดียวก็ได้นะแต่ไม่เอาอะปล่อยไว้ไม่ได้ ไม่งั้นคาใจโหมันแบบแม่งไวมากอะยอมรับเลยแม่งไวมากคือมันหายไปแล้วอะหายไปจากแมปแล้วบ้างเนี่ยดูจากทรงไม่เป็นไรตราบใดที่ยังอยู่ในแมปเดียวกันอะยังไงเราก็ได้เจอกัน9 คนแล้วเว้ย ไป เฮ้ยโอ้โหโหมาเจอคน1 2 3ถอยดีกว่า ถอยไปขวามือแล้วกันผมถอยไปขึ้นบ้านนี้แล้วกันไปแล้วก็ เฮ้ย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 อย่าเข้าหัวโอ้ย แม่งหลบมุมด้วยเดี๋ยวประเด็นอะ ไม่ได้ ข้างหน้าผมเลยนี่วะไอ้บนป้อมมันลงไปยังวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รอด้วยอย่าเพิ่งยิงกันไม่ได้ เดี๋ยวตามไม่เดี๋ยวตามไม่โอเค ไม่ต้องห่วงเพื่อน โอเคเพื่อนผมซ้ำให้ ผมเป็นคนดีป่ะทุกคนผมซ้ำให้เขาด้วย นิสัยผมนี่ช่างดีจริงๆเลย ต้องขอบคุณผมนะเนี่ยที่ผมอุตส่าห์ซ้ำให้ ถ้าไม่ได้ผมนี่ลำบากแย่เลยเนี่ย ไปดีกว่าไม่สู้กับนายหรอกบ๊ายบายลาก่อนนะเพื่อนเราไปหาที่ตั้งหลักกันแล้วกันเฮ้ยเปลี่ยนแล้ววะ มารอตรงนี้ก็ได้ เฮ้ยเอเคไม่นับเป็นไต่เหมือนเราวะเกมนี้มาวะทุกคนโดดลงมาโดดลงมา ยังไงก็ต้องโดดเพื่อนเพื่อนจะเล่นแบบไหนอะผมอยากรู้อะต้องโดดอยู่แล้วเพื่อนมา โดดมา โชะเข้าหัว แม่นจริงๆเลยเรา เหนื่อยใจอะเรา เล็งรอเลย ผมไม่อยากยิงนะเมื่อกี้ยิงได้จะเอาเข้าหัวดีกว่าไหนๆจะเปิด ผมว่าสไนครับลองเดาเล่นๆกับผมไหมเอาปะผมว่าสไนกันเมื่อกี้เนี่ยผมว่าผมไม่รู้สึกไปเองอะ แต่ผมว่าสไนว่ะ เดี๋ยวไม่เชื่อรอดูเลย เป็นไงตามคาดเป๊ะ ไง เดาถูกด้วยสไนดูจากท่าทางของมันผมก็รู้แล้วว่ามันต้องเล่นสไน มาผมมา ใจเย็นๆโอ้โหรีบไปไหน ตัวท้ายอยู่ไหนวะเอ้ยสองตัวนี้วะนึกว่าตัวเดียวรออยู่เด้อมันอยู่ข้างล่างตัวหนึ่งอ่ะโอ้โหแล้ววงแบบ โอ้โหเข้าหัว เอาปะล่ะ เอากับผมปะล่ะ มาเดี๋ยวผมเล่นกับตัวนี้หน่อยแล้วกันต่อให้หน่อย ลงมา ลองล่างอยู่ จังหวะที่มันโดดนี่แหละครับ เรียบร้อย20 คิวอะครับโอ้โหนี่ขนาดไม่ได้เล่นนานนะเนี่ยโอ้คนดูผม20 คนแล้วว่ะโอ้โห สงสัยเดี๋ยวว่าตัวจริงเปล่าเพราะว่าชื่อผมเปลี่ยนชื่อเนี่ยผมลืมไปชื่อผมมีคนเอาชื่อผมไปแล้วอะ เล่นมาก็เกือบจะนี่ผมเล่น Free Fire มาได้ประมาณปีกว่าแล้วนะครับกูก็ยังอยู่ rank แค่แพลตินัม ไม่เคยขึ้น Grand เขาสักทีโอเคครับก็นะครับหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันที่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
We hook up in my car, drive it so far, play your guitar, you show me your art, let down our guards, think with our hearts.